ตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งสูงที่สุดในโลกครับ ใหญ่สุดก็ยังคือเป็นลูกพี่นะฮะ NVIDIA นั่นเองครับผม Microsoft 2 ครับ Apple 3 แล้วก็ Alphabet ยังคงที่ 4 อยู่นะครับ แต่สังเกตครับว่าเอ้ยมันก็งวดเข้ามานะ 3.0 กับ 3.6 นะครับ แต่ก่อนห่างกันเยอะนะระหว่าง 3 กับ 2 ตอนนี้ Google ก็3 trillion แล้วนะ 3 trillion Amazon ยังคงอยู่อันดับ 5 นะครับ Google เริ่มทิ้งห่างแล้ว Amazon ต้องเร่งเครื่องแล้วหน่อยนะ เพราะว่าพี่มาร์กนี่ตามจุกอยู่ <laughs> เออตามมาเรื่อยๆครับพี่มาร์กนี่ก็ไม่ค่อยแผ่วนะครับ AVGO นะฮะพี่มาร์กก็ต้องหนีอยู่เหมือนกันแข่งกันมันมากๆ Broadcom นั่นเองครับ 1.6 แล้วนะ อันดับ 7 ในโลกนะครับ8 Saudi Aramco ตัดไปนะครับ Tesla อันดับ 9 อันดับ 10 เป็นเจ้าพ่อโรงหล่อ TSM หรือ TSMC นั่นเองนะครับ หลายๆคนเพื่อนๆก็กังวลนะว่าดีลกับ Intel กับ NVIDIA เนี่ยจะสร้างความกังวลให้กับผู้ถือหุ้นหรือว่าทาง TSMC หรือเปล่านะครับ คือมันก็มีบ้างแหละ แต่ทางด้านความเป็นจริงเนี่ย เรายังคงต้องพึ่งพา TSMC นะฮะนี่จะเปลี่ยนจาก 3 นาโนเป็น 2 นาโนแล้วนะฮะทำได้ที่ TSMC นะครับ แล้วจะบอกว่า Intel ก็ยังเป็นลูกค้า TSM ด้วยอยู่เหมือนกันนะครับ NVIDIA ก็บอกชัดเจนครับว่าต้องกระจายเสี่ยงบ้าง เออไม่ใช่ว่า TSM ไม่ดี เขากระจายเสี่ยงเขาทำตามทรัมป์นั่นแหละ ที่เขาเข้าไปคุยอะนะครับ คือทรัมป์เนี่ยเรียก CEO ของ Intel ที่เขามีเรื่องกันนะเรียกเข้าคุยก่อน แล้วก็เจนเซ่นหวงก็คุยกับทรัมป์หลายครั้ง ผมคิดว่าก็นี่แหละตามสูตรแหละนะครับ ที่เขาอยากให้ลงทุนในบริษัทของสหรัฐจริง ๆ บ้างนะ เพราะว่า TSM เนี่ยถึงแม้ว่าจะลงทุนในแอริโซนาสองโรงงานแต่ก็เป็นไต้หวันอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้ทรัมป์ก็ไม่ค่อยชอบหรอก TSM นะเอาจริงๆอ่ะก็ก่อนจะเป็นประธานาธิบดีก็ขูดเลือดขูดเนื้อ fight หลายรอบนะครับ โอเค ผมคิดว่ายังไงไปต่อแน่นอนนะครับ ที่สุดของเราที่สุดของแจ้ก็คือ TSMC ในตอนนี้นะครับยังทิ้งห่าง Intel กับ Samsung นะครับ Berkshire ปู่นี่ก็ทรงๆมานะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นระดับล้านล้านอยู่ครับผม Oracle ครับขึ้นมาหนึ่งนะฮะเราลุ้นนะครับว่า Oracle จะแซงปู่ได้หรือไม่อันดับ12ตอนนี้ครับ JP Morgan อันดับหนึ่งนะนี่เท่ากับ Oracle ใหญ่กว่า JPM ใหญ่กว่า Walmart ใหญ่กว่า Lilly นะใหญ่กว่า Visa ด้วยนะฮะมันหยดMastercard ครับ 18 Netflix 19 ยังไม่หลุดนะครับ Netflix ยังไม่หลุดนะ แล้วก็ Exxon Mobil ครับ น้ำมันฟอสซิลนะเน้นฟอสซิลไปก่อน ก็อยู่ประมาณที่ 20 ครับ Palantir เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนๆครับ Palantir จะเข้าสู่ 20 ได้หรือไม่ โอ้โห top 20 ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ 4.3 แสนล้านดอลลาร์นะฮะ ใหญ่กว่า J&J ใหญ่กว่า Costco แล้ว Palantir เอ้ย AbbVie อยู่นี่ครับผมอาลีบาบาขึ้นมาได้ดีนะครับ Bank of America Samsung ASML 29 นะครับ ใครยังไม่มีบ้าง ASML นะครับ ลองดูจังหวะให้ดี ผูกขาดแน่นอน แล้วก็เชฟรอน โอเค UNS เออเร่งเครื่องหน่อย 36 แล้ว สมัยก่อนนะฮะ สมัยก่อนเลยผมเข้าแรกๆเนี่ย